กุ้งแม่น้ำเผากันสดๆเชลย่างเนยร้อนๆหมูและเนื้อต่างๆมีให้เลือกสรรมากมายมีดนตรีสดให้ฟังเพราะๆแบบทั้งเตาย่างเตาเทเชอรี่ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เนยอะไรหอมมากระหว่างรอกุ้งรอหอยเชลล์ก็หันมาจกสามชั้นย่างเนยก่อนเลย
หอย อ๋อเหรอ
วันนี้เชอรี่ก็มาหาอะไรกินที่ BestBeef ว่ารีวิวค่อนข้างดีก็เลยจัดซะหน่อย
เฮ้ยสุกเร็วๆ
ระหว่างรอหอยเชลล์
ใหญ่กุ้งก็เสร็จพอดี
หอมนักใช่ไหมหักคอแม่ง
รู้ไหมว่าไอ้ส้มๆเนี่ยมันเรียกว่าอะไรได้ไม่ได้คือยัดเข้าปากแม่งเนี่ยฉันเลยชอบตรงนี้มากเลย
กิน แล้วต้องไม่จิ้มน้ำจิ้มด้วยให้มันได้กินกุ้งแบบหอมเตา
แล้วลากลำตัวมันมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเคี่ยวให้แหลก
อย่าให้มันจำได้ว่ามันเคยเป็นกุ้งในที่สุดหอยเชลล์ของฉันก็สุก
คนลดความ
อ้วนอย่างอีฉันก็ซดเนยก่อนเลยแล้วค่อยบรรจงกระชากหอยเชลล์ใส่ปากหอมเนยโคตรพออร่อยกับทะเลแล้วก็กลับมาที่สาม
เฮ้ยแต่ทำไมชิ้นนี้มันพิกงพิการ
ย่างเกรียมๆนะเฮ้ยดีงามจะให้ดีกว่านี้
แต่ถ้า ตักพริกกระเทียมตามเข้าไป
แล้วก็ถึงเวลามันลองข้าวกระเทียม
ส่วนตัวเชอรี่ว่าจืดไปหน่อย
แต่เชอรี่ชอบกระเทียมชิ้นๆของเขาแบบนี้
ต่อไปก็จะเป็นเนื้อนะเนื้อเขาก็โอเคอยู่นะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ประชาชื่น
มี3ราคา329ไม่รวมน้ำ
399รวมน้ำ539รวมน้ำและ
และ เก๊กหวยหมีฟอง
เมนูเนื้อก็จะมีเสือร้องไห้ออ
สันคออ่อน
เนื้อลูกมะพร้าว
เสือร้องไห้ไทย
เนื้อหน
น่องลาย
ใบพายแล้วก็ลิ้น
และก็ลิปอาย
สันนอก
โอ้ยร้อนร้อน
หมูก็จะมี
หมูหมัก
สันคอ
สันนอก
สามชั้นของโปรด
แล้วก็เบคอน
แล้วก็ลิ้นหมูยังไม่หมดนะเรามาดูส่วนของทะเลกันบ้างกุ้งขาว
ปลาหมึก
หอยเชลล์
ปลาดอลลี่
แต่ถ้าใครอยากกินแบบต้มๆแค่50
ก็เพิ่ม
บาทได้หม้อมาหนึ่งใบ
จะเอาไปทำอะไรก็เอาไปเถอะ
ส่วนซุปก็จะมี
จิ้มจุ่ม
หม่าล่า
เนื้อตุ๋น
เฮ้ยควรลดความอ้วนควรจะอิ่มได้แล้วป่ะ
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ก็เลยจัดไอติมแม่งไป2คนเลย
คนแรกผ่านไปนี่คนที่สอง
ไอติมช็อกโกแลตมันอร่อยไอ้นี่มันอะไรปลาหมึกเหรอ
ไข่ ชิ้นมาหือมา
ทำ
หมายถึงเพิ่งเอามาปิ้ง
เอามาปิ้งตอนที่อีฉันกินไม่ลงแล้วเนี่ยนะยังจะมาเยาะเย้ยอีก
ยัง
และตอนจบก็พลาดไม่ได้กับกะหล่ำปีผัดเนย
ส่วนตัวเชอรี่ว่าเนยที่นี่หอมมากนะ
แต่ไม่เหมาะกับการผัดกะหล่ำปี
เพราะน้องเป็นเนยจืด
แต่ก็ต้องจืดอะเนาะ
ไม่งั้นเอาหมูไปย่างคงเค็มน่าดู
ควรจะหยุด
เรามาจบมื้อนี้กันด้วย PIPATPA BURN กันดีกว่า
วันละ1แคปซูลหลังอาหารมื้อสำคัญของวัน
นี่เป็นวันเสาร์ และรถไอติมจะผ่านบ้านเรา เย้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เย้ รถไอติมมาแล้ว ติ๊ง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 รถไอติมรถไอติม เรียกไม่ทัน